สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร
ช่องไหนของ
สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่กับคุณแม่หยังฮะ
เว้าอย่างละเว้า สวัสดีแล้วสวัสดีใหม่ด้วย
คุณแม่ลำดวนหวัดดีจ้า
แม่ลำดวนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นมีงัวมาเปิดราคาพี่น้องมีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจังคอยเบิ่งไปทีละตัว งัวแม่นี่เป็นงัวหยังหึ บามันบ่
บามัน
บามัน
ว่ามัน
ลูกก็
ออกบดออก
ออกโบดบ่เป็นงัวสาวบ่
เป็นงัวสาว
สาวเด้อพี่น้องเด้อสูงความสูงมัน
ร้อยสามสิบห้าขึ้น
ร้อย ซอยสามสิบห้าขึ้น
ร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้อง ร้อยสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
สามสิบห้าบวก
จ้า
บัดนี้มันอันมันเป็นท้องว่างบ่
ท้องว่างท้องว่างมาได้สม
ท้องว่างงัวท้องว่าง
เป็นงัวสาวท้องว่างพี่น้อง กกหางใหญ่พี่น้องเครื่องดำเนาะ
เครื่องดำ
เครื่องดำกกหางใหญ่หางลากหางลากพี่น้อง
ไง
สูงอาดลาดพี่น้อง หุ่นดีเด้อพี่น้องเด้อตัวสำหรับตัวนี้เป็นแม่สาว สูงร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้อง บัดนี้ครับเปิดไปหลายราคามันบัดนี้
เปิดไปห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามพี่น้องห้าสิบสามยังต่อรองเลยเนาะ
เออร้องกันได้
จ้า
ห้าสิบสามพี่น้องแม่นเลยเนาะ
จ้าหาสิบสามต่อรองกันได้เด้อ
ห้าสิบสามต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านฝั่งแดงพี่น้องบ้านฝั่งแดง ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับแม่ลำดวนเนาะแม่ลำดวนเพิ่นมีงัวมาเปิดราคาพี่น้อง
จ้า
เอาเอาเบอร์โทรไว้สักก่อนมันสิลืมเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดฮะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สามแปดแปด
สี่สามแปดแปด
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาแม่ลำดวนนะพี่น้องเด้อบ้านฝั่งแดง อันผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปหันจะได้งัวสาวพี่น้องไปเลี้ยงหุ่นดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาว่าคนละตัวเนาะ
หุ่นดีพี่น้องหุ่นดีราคาเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบสามยังต่อรองได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ระบาดมีอีกตัวนี้บาดนี่
หลายสิ
มามามาเบิ่ง ไปไล่ไปเทละตัวเนาะ
จ้า เอาอีเหล่บอกก่อนหรือเอาซุ่มก่อน
ตัวนี้เป็นงัวไทยใหญ่บ่
เออ
จ้าอันนี้ไทยไง
บ่แม่นงัวพื้นเมืองเขาตัว
เมื่อคืนนี้ผสมป่า
ตัวงัวมันลูกสอดเนาะงัวลูกสอดพี่น้อง
มาเจ็ดเดือน
บ้านนี้มันมีลูกจักตัวแล้วตัวนี้
ตัวเดียว
ลูกลูกหนึ่งสองในท้องเนาะความสูงมันเท่าไรบัด
สองในท้อง ร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบพี่น้อง มันมีท้องยักเดือนแล้วนี่
เจ็ดเดือน
สมบักยังไว้
ให้เดือนให้
สมสติงเล่สติงเล่พี่น้องสติงเล่ไว้
เอาเบิ่งลูก
ผมเมื่อกี้ทำไมดูกัน
วันที่ผสมเด้อพี่น้องเด้อ วันที่หกมีนาหกสี่
ก็สี่
คลอดวันที่สิบหก ท่านท่านว่าเนาะ
ท่านวะ
ท่านว่า เฮ้ยหกสี่คือเก่า
หกสี่
เด้อพี่น้องเด้อสมสติงเล่ไว้ตัวนี้ มีทองได้
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนพี่น้องใกล้สิคลอดแล้วพี่น้อง ความสูงร้อยความสูงร้อย
ประกันได้
กัน
ร้อยเศร้าบ่
ร้อยสามขึ้น
ร้อยเก้า
ร้อยเศร้าบวกพี่น้อง
ร้อยสามบวก
ประกันท้องเนาะมีทองแน่นอนพี่น้อง
จ้าประกันท้อง
บักสติงเล่เด้อพี่น้องเด้อ มาเดี๋ยวครับเปิดไปแล้วได้ตัวนี้
เปิดได้สี่สิบสามสิบแปด
สามสิบแปดพี่น้องสามสิบแปดยังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้
ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ อันไผเห็นกระโทรมาพี่น้องบ้านฝั่งแดงเด้อพี่น้องเด้อหาย้ายลำด่วน มามาตัวพี่บ้านนี่ อันนี้ก็คือกันเนาะพื้นเมืองคือกัน
พื้นเมืองคือกัน
เป็นพื้นเมืองลูกกระทบพี่น้องเป็นเลือดผสมแล้วลูกผสมลูกสอดสอดออกไป
ก็แล้ว
หรือเมืองล้วนๆ
แล้ว
ว่าแม่ลูกว่าโคมเป็นมีท้องพร้อมจ้า
ตัวนี้งัวโค้มบ่ ท้องก็มีพร้อม
ท้องก็มี
เป็นงัวโค้มพี่น้องความสูงร้อยเศร้าเนาะ
จ้า
เป็นงัวพื้นเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้องเป็น งัวลูกหนึ่งแม่นบ่ ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งลูกสองข้าท้อง
สองในท้อง นี่พี่น้องลูกมันนี่พี่น้องมัน
นั่นนี่ลูก
ลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่พี่น้องตัวแม่ นี่พี่น้อง นี่แม่กับลูกนี่โคมนี่ ในท้องในท้องก็มีเนาะ
ท้อง
ท้องนี่สมบักหยังอันดามันพี่น้องอันดามัน มือผสมเด้อพี่น้องเด้อ มือผสม วันที่สิบพฤษภา มือคลอดยี่สิบ กุมภาหกห้าพี่น้อง ได้จักเดือนฮะ
ได้สี่เดือน
สี่เดือนห้าเดือนแล้วพี่น้อง เป็นโคมพี่น้องซื้อสองได้สามเนาะ ซื้อสองได้สามพี่น้องบ้านนี้
ซื้อสองได้สาม
สี่สิบหก
เปิดไว้หลายไม่ได้บ้าน
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบหกพี่น้อง
ต่อรองกันได้
สี่สิบหกยังต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเป็นงัวแม่ลูกพี่น้องนี่ลูกลูกแม่พอดีพี่น้อง เป็นงัวพื้นเมืองพี่น้อง สี่สิบหกอันผู้ใดสนใจอยากได้งัวสายพื้นเมืองก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาแม่ลำดวน
แต่เลี้ยงอยู่ดอกงัวโคมนี่ก็ดี
โทรมา โทรมารถพี่น้อง
กินยาดี
มาไปอีกบ้านนี่ แม่นี่ออกสีจำปาบ่ สีจำปาพี่น้องเป็นเป็นงัวมีลูกบ่นี่
ท้อง
ท้องห้าห้าเดือน
งัวท้อง บ้านนี้อันอัน
สมบอสมไม่โตสม
สมโต
บ่มี มันมีลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวเดียวตัวสองในท้องนะ
ตัวเดียวตัวสองขาท้อง
ลูกสองค่าท้องพี่น้อง
ประกันมันอีก
ประกันท้องมันบ่
เออ
จ้า
ความสูงร้อยเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกพี่น้องเป็นงัวสีจำปาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบาม่านลูกกระทบเนาะ
เออกระทบ
เขาใหญ่หนาใหญ่พี่น้อง แข้งขาก็ดีเด้อพี่น้องเด้อลึงก็มีเด้ ท้องก็อ้างดีพี่น้องกกหางใหญ่ ท้องแก่แล้วพี่น้องบวมเมื่อละจิ้มมัน
เปิดได้สี่สิบหก
จิ้มบวมเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้สี่สิบหกปติ
ครับต่อรองกันได้
สี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อยังต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่แม่บักใหญ่พี่น้อง มีลูกพร้อมราคาสี่สิบหก ไม่ให้มันสมัยงัวแพงมันบ่ได้เนาะราคานี่มันบ่
เออบ่ได้แล้ว
ฝ้าวเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวโทรมาเด้อแม่นี่งามผมว่าพอเลี้ยงอยู่แม่นี่พี่น้องขี้มันดีไหม อ่างมันก็เลิกอยู่ท้องมันก็ลึงมันก็หนาลึงมันก็มีลึงมีหยังไหม หน้าตาก็ ดีอยู่พี่น้อง สี่สิบหกว่าติ
สี่สิบหกต่อรองได้จ้ะ
สี่สิบหกต้องต่อรองเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ด่วนๆโหลดผู้ใดเห็นก็ได้โทรมาโหลดก้อนหมู่โหลดพี่น้องมีแม่นี่ล่ะเป็นตาเอาแน่อยู่ เพราะว่ามันเป็นงัวอันเคยได้ลูกแล้วเนาะ มันก็สิบ่ยากอีกมันก็มีท้องพร้อมนี่
จ้ะ มีทองพร้อม
ลูกลูกสมโตบ่
สมโต
สมโตสมพอบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่นี่ แม่นี่หันผู้ใดเห็นก็โทรมาด่วนๆโหลดพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักสายเล่พี่น้อง
มันขึ้นแล้วพร้อม
สายเล่แม่นางพี่น้องแม่นางความสูงมันนี่ร้อยเศร้าเนาะ ร้อยเศร้าเศร้า
จ้า
ร้อยสามสิบโอ้ร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบ
ความสูงร้อยสามสิบเป็นเล่แท้ๆพี่น้องเลือดสูงอยู่เนาะ
จ้า
กกหางใหญ่พี่น้อง เล่แท้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวสาวท้องว่างมันบ่
ท้องว่าง มันขึ้นแล้วพร้อมแต่สิสม
โอ้เป็นสัตว์เทียนึงแล้วแต่ว่ายังพอได้สมเนาะ
พร้อมว่าสม
งัว ผู้ใดมักสายเล่พี่น้อง หน้าตาก็ดีพี่ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อหนังก็ดีอยู่ ยาวพี่น้องยาวเป็นตะเลี่ยงอยู่แม่นี่ เล่อยู่มันเล่ยาวพี่น้องพี่น้องสูง อันผู้ใดต้องการจะได้สายเล่เด้อพี่น้องเด้อ มาเนี่ยครับเปิดไปแล้วในราคาครับเปิดบัตรนี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าสี่สิบห้ายังต่อรองเลยเนาะ
จ้า
สี่สิบห้าต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อสายเล่ผู้ใดยังมองหางัวเล่ไปเลี้ยงกับ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยันแม่ลำดวนพี่ละมาคอกคนพี่ละ มาโลดเด้อพี่น้องมาเบิ่งข้าคอกโลดเขาจะเบิ่งแต่ในวิดีโอเด้
มาเบิ่ง
หันเบิ่งในวิดีโอเลยมันคือใหญ่เด้ทั้งเที่ยก็ได้ทั้งเที่ยก็คือน้อยเด้ มาเบิ่งตัวจริงโลดมาเบิ่งมาสอบถามมาคุยกันมาตกลงราคาอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝั่งแดง ยันคุณแม่ลำดวนพี่ละมาโลดพี่น้องหันผู้ใด บ่เห็นทางมาก็โทรถามพี่น้องเบอร์ผมสิขึ้นเบอร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาโลด โทรมามีหลายตัวให้พอได้ต่อรองอยู่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ